ว้าว อะไรอีกแล้วแม่
อยากรู้อ่ะ
ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
นี่ อันนี้แม่เทแล้วจะเทให้ดูใหม่ถุงก็ได้ นี่
เทมาเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้ถุงนึงเนี่ยนะหนึ่งโล มันมีเจ็ดชิ้น แม่ขายโลละเจ็ดสิบบาท มาดูเลย เห็นไหมแล้วดูแผ่นเลย
โอ้โห ใหญ่กว่ามือแม่นะคะ
เลย ดูแล้วกัน
ใหญ่กว่าหน้า มองไม่เห็นหน้าเลย
อันนี้คือหนึ่งโลนะหนึ่งกิโลนะ อาจจะฝ่านิดหน่อยก็แม่ไม่ได้คิดอะไรเจ็ดสิบบาท ทีนี้ว่าอยากจะรู้ว่าฟาร์มทอง ฟาร์มเบอร์ ฟาร์มใหญ่อลังการมันแค่ไหน เดี๋ยวมาดูคลิปที่แม่ทอด เดี๋ยวแม่รีวิวให้ดูนะ แม่นี่ใช้มือนะ
Homemade homemade
เอ อ manual นะของแม่เนี่ย เอาเลย อันเนี้ยสูตรนี่บอกเลย เร็วๆนี้นะ ยังไม่ขายนะ ไม่ได้จะจะขายนะ นี่ลองชิมก่อน ลองลองลองชิมก่อน
เดี๋ยวสี่แผ่นเต็มกระทะแล้วแม่
ใช่
เดี๋ยวมันจะพองอีก
ก็ลองคิดดูว่า ลองคิดดูว่าแผ่นหนึ่งมันมันดูนะมองจะ
ใหญ่กว่าหน้าแม่
ใหญ่ไหมอ่า อันนี้ อันนี้นะ ถามว่าจะเปิดตัวไหม แม่น่ะจะมีคนชิมอยู่ประมาณสิบสิบห้าคน คนนี้คนคนที่คนนี้คนที่สิบสี่อันนี้นะคนที่สิบสี่ถ้าคนนี้ชิมแล้วผ่านคือแม่เปิดขายเลย รอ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 กรรมการมาชิมอยู่
เรากรรมการเรากรรมการ
แล้วไง
อืมแม่พองมาก
เห็นไหมอุ้ยขอขอขอสัมผัสโอ้โหนี่ จริงๆไม่น่าใส่ไม่น่าใส่สี่นะแต่ให้ใส่สามมันจะได้เห็นความพองเอาไหมเอาไหม
ได้เอาออกมา
เออเอาออกอันนึงเอาออกอันนึงไหนแค่สามอันนี่พองเต็มกระทะนี่โหแม่กระบอกไม่ธรรมดานะคะ อันนี้แม่อันนี้อันนี้บอกเลยว่ายอแม่กระบอกเฮ้ยแต่ที่เขาเอาไปเอาไปยำน่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ work กว่ายำได้ยำได้
ใช่ได้ใช่ได้
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มมาก
การันตีเลย
ต้องให้เชฟตุ่น
ช่วยชิม
ช่วยชิม แล้วทีนี้ว่าถ้าเชฟกระบอกไม่โอเคก็ต้องให้เชฟตุ่นเป็นคนปรุง
นี่ นี่มันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ
โอ้โห เริ่มเหลืองเนาะอ่ะอันนี้ใช่ไหมอ่ะที่ตลาดเขาขายเขาขายแผ่นละยี่สิบป่ะ
ของอะไร ใช่ใช่แม่ตัวเดียวกัน
โอ
ใช่ยี่สิบ
เลยใช่
ยี่ห้า
้
สบายสบายเลยทอด
โห
ใช่
ขาย
ถ้าเป็นแม่นะ
มันใหญ่มากนะแม่
ถ้าเป็นแม่แม่จะขายห้าสิบแต่จะมีคนกินหรือเปล่า
โอ้โห
อะไรค่อยว่ากันใหม่
ใช่โอ้อันนี้อย่างขนมเบื้องเลยเนี่ย
โอ
โอ้
้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
พองมาก นี่นี่นี่ดูเลยค่ะ
โอ้โหนี่อ
นี
๋
่
อรู้แล้วที่ตามร้านข้าวแกงใช่ไหม
ใช
ใช่สบา
่
อ๋อแม่แม่แม่เคยแต่ทำกินนะเคยกินแต่ไอ้ไอ้จำได้ไหมที่เป็นกระบอกกระบอกอ่ะนะ
ยเลยแม่ อ๋ออันนั้นแท่งๆนะ
น้ำมันเชยแล้วเนาะ
เชยแล้วแม่นี่ homemade ทำมือ
เออ อันนี้อันนี้เราทำมือเลย อันนี้
ใหญ่มาก
ทำอย่างมือเลย
โอ้
โอ้โห
เหลืองทองอารามช่าง
แม่
แม่แม่โอ้โหอันนี้จะมันก็จะได้อารมณ์แบบกรอบกรอบ
อุ้ย
กรอบนอกนุ่มใน
นอกนุ่ม ใน อ่านี่นะ
ใช่เลย ทอดแล้วไปยำก็ได
แล้วก็ แล้วก็อ้ย่างนี้ก็จะได้อารมณ์แบบว่าที่เราอ่ะเอาไปลวก
เอาไปลวกยำเนาะ
ใช่ลวกยำก็ได้
ลวกแล้วเรายำอืมกลิ่นอะไรรู้ไหมกลิ่นพริกไทยกลิ่นกระเทียมแล้วมันจะมีกลิ่นกลิ่นอะไรวะตุ่น
พริกไทย
มึงมึงมึงวิเคราะห์เด้กลิ่นอะไรวะ
โอ
ไม่ได้หรอก้แม่เราบอกไปเขารู้เปล่า
ใหญ่มาก
เอ้าเราไม่สนนี่เออ
โอ้
อ่ะกลิ่นหอม
อ่า
อ่า
นี่
นี่
เราไม่สนใครจะทำใครมาเรียนแบบเราไม่ได้อยู่แล้วเอาไปไปตัดลูก
โอ้
พูดอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าไปขายสิบบาทเนาะ
สิบบาท
นี่สิบ
นี่
ดู
ความหนานะคะ
สิบสิบเหรอ
ใช่
อันนี้สิบอันนี้สิบเหรออุ้ย
ใช่
นี่นะอย่างนี้เนาะ
เบิ่มเลยเนาะ
อืมนี่ดีไหมชิ้นเท่านี้พอไหม
ดี อันนี้อันนี้แบบว่าอันนี้
ใช่เขาไปโปะหน้าข้าวใช่เลย
ญี่ปุ่นเลยเนาะ
ใช่แล้วเสียบอย่างนี้
ใช่
ขายสิบบาทไหนดูความหนาสิ
อ๋อ
พี่หันข้าง
ดู
นี่ หนามากค่
ทีนี้
หนาจ
ะ
ทีนี้ทีนี้เอามาเอาไม้จิ้มมาไม้เล็กมาลูกข้าวหนึ่งจานนะ
ริง ใช่
ข้าวหนึ่งจานแล้วนี่โปะ ขายสามห้านี่
อ่าใช่
อ่า อ๋อ
อยู่กันนี้ก็ได้
เนี่ยเราลองลองหั่นอีกแบบนึงนะหั่นแบบอย่างนี้นะอ่า
อ่าได้อย่างนี้ก็ได้
หั่นอย่างนี้เนาะหั่นอย่างนี้ก็น่ากินเนาะโอ้ยดูข้างในดิเห็นไหมเห็นอะไรไหมอันนี้พริกไทยเนาะตุ่นเนาะ
อืมแต่หอมเนาะ
ใช่ดาว
หอมมากหอมมาก
กลิ่นลอยขึ้นมาเลยอะ
กลิ่นลอยขึ้นมาเลย
นุ่มมากเลยเนาะ
ใช่
แป้งแทบไม่มีเลยค่ะบอกเลย
คือคือเอาง่ายๆนะเราใช้ของดีขายแพงหน่อย
อืม ใช่
ดีกว่าจริงๆอะโลละสามสิบห้าบาทมีไหมมีแต่เราว่าเรากินแล้วมัน
อันเนี้ยที่เนื้อที่มันนุ่มเพราะอะไรแม่เนื้อมากกว่าแป้งมันถึงนุ่ม
เนื้อเนี่ย อืม
อืมหอมฮะ หอม
อืมหอมดี
หืม
ผ่าน ให้กำนันเต็ม อยู่
นี่แพ็คหนึ่งมีเจ็ดชิ้นนะคะ นี่หนาๆแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่มาก
อืม เอาไหม
ตก ตกแล้วต้นทุนแผ่นละสิบบาท
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทมีเจ็ดชิ้นตกชิ้นละสิบบาทไปขายยี่สิบกำไรเท่าตัว
ใช่
แล้วถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มตัวนี้นะ
โอ้โห
ขอถ้วยหน่อยค่ะ
หั่นหั่นแล้วโรยเนาะ
แม่อันเนี้ยพูดถึงแล้วลูกค้าไปออกบูธได้เลยนะ
อ้าวเขาไปออกบูธออกแบดนะกันเรื่องเขาไปเลยล่ะ
เนาะ
อืม
สามห้าสามชิ้นร้อย
อันนี้นะเอาเอาง่ายๆนะ
อืมสามห้าสามชิ้นร้อยก็ได้
กัน
นะ
เลิศนะคะ
ฉันไม่จะบอกอะไรให้เธอฟังนะ ของอันเนี้ยนั้นระดับห้างค่ะ ระดับห้างค่ะเชื่อไหม
นี่ดูเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ จะใหญ่เท่าเขียงแล้วค่ะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ
เราอะไปกิน
อุ้ยทำอย่างนี้ก็ได้นะแม่เนาะเนี่ย
ใช่นี่ไงกำลังจะทำให้ดูใช่นี่ไงเห็นไหม
นี่เนาะ
ไม้ละห้าบาทก็ยังก็ยังได้นี่ไงนี่
เนาะ เออ
นี่เป็นไงอ่าห้าบาทแล้วจะบอกให้ฟังนะถ้าเอายอเนี่ยนะชุบแป้งแล้วทอดนะ
อ
โอ้ใช่
สุดยอดือุ้ย
มอุ้ยควันมาเลยร้อนๆโอ
นี่เป็นไงเป็นไง โอ้โห้
ย
เกินเบอร์มากเห็นไหม
อันนี้แม่เอาไปทำอะไรมาคะ
โอ
เลย โอ้
อันนี้คืออย่างรั่ว
้
อันนี้เพื่อที่จะพยายามอย่างนี้เพื่อที่คนที่แบบว่าทอดไม่ชอบกินน้ำจิ้มแบบสีสีแดง หรือจะเป็นน้ำจิ้มทะเลเนาะ
อ่า
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดได้หมด อันนี้นะ เชื่อไหมอ่ะถ้าเกิดยำมาแล้วใส่น้ำปลาร้าแม่กระบอกเนาะไม่อยากจะพูด
หิวเลยค่ะ
เออพูดถึงน้ำปลาร้าแม่อยากกินส้มตำอีกแล้วเวียนหัว
แม่ขอท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ
ท่าเท้าท่าเท้า
ไม่ให้ดูเลยมันใหญ่ขนาดไหนคิดดู
เวียนหัว
มันเครียดใช่ไหม
เลยยอ
มันเครียดใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เบลเลอร์มาก
เห็นไหมอู้
แม่มีด อือหือ
ใหญ่อลังการมากค่ะ
อืมโอ้โหเนี่ยไม่ได้อะไม้เอาไม่อยู่อะไม้เอาไม่อยู่เนี่ย
โอ้โหไม่เอาไม่อยู่
ไม้มาเอาไม่อยู่
หนามาก
นี่แล้ว แล้วดูนะ ดูดึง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 นี่คือความนุ่ม
ความเด้ง
แป้งน้อยมากเด้งเด้ง้เด้งอ่ะหมูเด้ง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 
อุ ย
เด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
เด้งอะไรเด้งอะไรเด้ง
มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริง
เจ๊กเจ๊ก
ๆ ตัวนี้นะ บอกก่อนนะ อย่าเพิ่งมาเล้าหรือแม่นะ ยังไม่ทำขายนะ อันนี้เราทำมาลองกินกันก่อนนะ ลองกันก่อนว่ามันโอเคไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้ามันโอเคถูกปากคนทั้งบ้านหรือถูกปากลูกค้าประมาณสักสี่สาห้าสิบคน แล้วแม่ก็จะเริ่มทำเนาะ แต่อันเนี้ยคือเราจะตั้งชื่ออะไรวะ
อะไรยอ
ยอ ยอแม่
ยอยอบ้านกระบอก
โอ้ นี่เลยค่ะ ไม่แพงบอกเลยไม่แพงเพราะเราใช้ของดีค่ะ
นี่
อุ้ยแม่
โอ
ลองลองกันดู
้น่ากินมาก
น่ากินจริงคะ
นี่ ลวกก็ได้ทอดก็ได้นะคะ เกินเบย
อย่างยำอย่างทอด
ยำก็ได้อย่างทอดก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ คลิปหน้านะคะ